โกกิเดือดหลังถูกโจมตีแรง งานนี้อาจจบที่หมายศาล สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง On Air ยี่สิบสี่ นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ ก็อย่างที่หลายคนรู้กันว่าตอนนี้มีช่องหนึ่งในตอตอเนี่ยทำช่องขึ้นมาเพื่อโจมตีบอสบิ๊กแล้วก็คนในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ซึ่งงานนี้คนที่โดนโจมตีด้วยก็คือน้องโกกิ โดยช่องนั้นนะครับก็ได้โพสต์โจมตีโกกิว่านายสราวุธวารุณ ถ้ายังไม่ตัดจุดๆๆก็ไปเกณฑ์ทหารด้วยนะ ชวนพี่มึงไปด้วย อายุก็ย่าง ยี่สิบห้า ปี แต่ไม่ไปเกณฑ์ทหาร ซึ่งงานนี้นะครับทางด้านโกกิก็เข้ามาเห็นโพสต์นี้ แล้วก็ได้ชี้แจงเอาไว้ว่า ฉันผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วค่ะ และมีเอกสารด้วย ระวังไว้นะ ฉันจะฟ้องเธอ ฉันจะตามหาตัวเธอ ออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้ให้ได้ ฉันไม่ยอมค่ะ ยายจุดๆๆระวังตัวไว้ด้วย งานนี้นะครับก็มี เอฟ ซี ของค่ายโตเกียวมิวสิกรวมถึง เอฟ ซี ของน้องโกกินะครับ เข้ามาสนับสนุนให้น้องโกกิเนี่ยฟ้องยายคนนี้ให้จงได้ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทางด้านโกกิก็ได้พูดเอาไว้ในไลฟ์สดด้วยอย่างเดือดเลยนะครับ
เกณฑ์ไม่ได้ เพราะว่ามีหน้าอก
ไม่ต้องขุดนะคะ เพราะว่าขุดยังไง เดี๋ยวคน
ปัญญาอ่อนมากอยากจะขุดคนนั้นคนนี้แต่ตัวเองไม่มีหลัก
มึงด่ามันเลยกุกกี้มึงด่างอ
มึง
มึงด่ามันเลย
ถ้าเกิดมากับไม่เคยด่าคนจะเถื่อ
ด่าเลยอยู่กับฉันต้องด่าคนได้
อีโง่อีแก่บ้าน้ำลาย อยาก
ด่าคนมากกว่านี้
อยาก คนนั้นคนนี้
มากกว่านี้อีก
ตอนแรกเขาตอน
มากกว่า นี้
มันจะขุดพี่ก้องใช่ไหม มันจะแบบว่าเห็นว่าเขามีลูกแล้วแบบว่าจะเอามาขุดเขาว่าเขามีลูกอย่างนั้นอย่างนี้หนูสติค่ะ
อืม
คนเราทุกคนน่ะ
เอ้า
มีลูกมันผิดอะไร คนเราเกิดมามีอวัยวะเพศก็ต้องมีลูกค่ะ
อุ้ย
เออ ก็ต้องมีลูกมีลูกเขาก็รับ
เมื่อไหร่หนูจะมีลูกกับหนู
เขาก็รับผิดชอบเขาก็แบบว่าส่งเสียเลี้ยงดูแล้วมันผิดอะไรคะอีดอก
เออแล้วปกติ
เหงาเหรอ
ในค่ายไม่ใช่พวกกูพวกกูไม่รู้นะพวกกูก็รู้แต่มันเรื่องส่วนตัว
มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนในค่าย ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งฉันจะเอาผัว หรือว่าแม่ใหญ่นกจะเอาผัว มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกฉัน
อ้าว
เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ไม่ต้องสาระแนค่ะ
เออ
โฟกัสที่เรื่องงานของเขา เขาทำงานดี เขา entertain ดีก็เรื่องของเขาก็จบ
เขาทำงานเสียภาษีจบข่าว
เออ ส่วนเรื่องเกณฑ์ทหารนะคะ ฟังไว้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาว่าฉันไม่ไปเกณฑ์ทหารอย่างนั้นอย่างนี้
มึงก็เบิ่งแบบพันหนึ่งเหรอเว้ย
จะมาวางสารหนังสือบอกไม่ได้นะคะ หยุดค่ะตั้งสติค่ะ ไปเจอกันเลยที่อำเภอหนองวัวซอค่ะ ฉันไปเกณฑ์มาแล้วค่ะ แล้วฉันก็มีหน้าอกมีนมซิลิโคนสองต้อนสองก้อนเป็นเต้าอยู่หน้าอกนี่ค่ะ
และมีจิมมี่ด้วย
ใช่ มันก็เลยเกณฑ์ไม่ได้ ซึ่งเขาก็เลยให้เอกสารแล้วเขาให้กลับบ้าน จบนะคะ หรือจะยังไงคะ อยากจะอะไรยังไง อยากจะล้มใครหรือเปล่าอะไรยังไงพูดออกมา รู้นะว่าเป็น เอฟ ซี ฝั่งไหนอะไรยังไงน่ะ อย่ามาตอแหลค่ะหยุดค่ะ ไม่เคยจะด่าใครเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าอยากจะทำลายเขาอีหลีเดอร์บอกซีซาเดอร์เอาช่วยเอาความจริงหรือเอาอะไรก็ได้ที่มันแบบว่า ที่มันแบบจะทำอะไรเขาได้น่ะค่อยเอามาทำถ้าสมมุติว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ความจริงแล้วแบบว่าเสลออยากจะแบบว่าอยากจะมาแบบว่าอยากจะลมมันอุ้ยมันคือพอไปเกณฑ์ทหารมันมันหนีการเกณฑ์ทหารผิดกฎหมายหรือเปล่าหนูสิ่งที่หนูเอามาพูดเอามาโพสต์นั่นแหละผิดกฎหมายค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้ความจริงแล้วหนูเอามาโพสต์การที่หนูจะเป็น
อืม เออ
เอฟ ซี ใครคนใดคนหนึ่งหนูไม่ใช่แค่หนูจะมี Facebook อย่างเดียวหนูต้องมีสมองด้วยค่ะ ถ้าหนูไม่มีสมองหนูแต่จะโพสต์อย่างเดียวไปเจอกันที่ศาลได้เลยค่ะอย่ามาพูดนะว่าอยู่ต่างประเทศหาตัวไม่เจอเชื่อเรื่องของเวรกรรมไหมคะเชื่อเรื่องของ โพสต์ไปเลยอยากทำอะไรทำไปเลยค่ะเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนสักวันหนึ่งได้เจอกันแน่นอนค่ะฉันบอกเลย
คนกับมึง
ถ้าว่าจะของง่ามอีลีกับเศร้าบูลีคนอื่นแหละกับโพสต์รูปที่แท้จริงเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงตัวเองออกมาค่ะ อย่ามาแอบเออรู้ฉันรู้ว่าเธอเป็นใครแล้วฉันรู้ด้วยว่าเธอเป็น เอฟ ซี ฝั่งไหนเธอไม่ต้องมาแอบตอแหลว่าแบบว่าเธอแบบ ตั้งขึ้นมาว่าอันปกป้องฝั่งนั้นฝั่งนี้ตอแหลค่ะหยุดการที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่ได้ต่างอะไรจากคำว่าอันธพาลที่สำคัญคือคุณไม่มีหลักฐานเออแล้วอะไรมันคือความจริง อยากจะแบบว่าปั่นกระแสขึ้นมาทำลายคนนั้นคนนี้หนูตั้งสติค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่ยอมนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วแต่งหน้าแล้วจะมาไลฟ์สดของเพจตัวเองแล้วก็จะด่าฉ่ำกว่านี้อีกค่ะบอกเลยตอนนี้กำลังโทรหาอีกี้กับยี่ข่าวแล้วโทรหาพี่หนุ่มกรรชัยโทรหาทนายแล้วมึงเจอกูแล้วค่ะอีอันชัน คือไม่ยอมคือ สิโพสต์ว่าอันนั้นอันนี้โพสต์ไปเลยอยากคุณรักใครคุณชอบชื่นชอบใครคุณก็ไปอวยคนนั้นสิคุณจะมาทำร้ายคนอื่นทำไมแล้วถ้าทำร้ายนะถ้าพูดความจริงนะฉันไม่ได้ว่าเลยแต่การที่พูดออกมาว่าโกกีไม่ไม่ยังไม่ตัดหำมันพูดอย่างนี้นะโกกีไม่ตัดหำไม่พาพี่ชายไปเกณฑ์ทหารนะอีดอกกูจะโอ๊ยเดี๋ยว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 
เออมันมาอี สั้น
อย่าให้แต่ว่าโกกีแน่นอนว่าโกกีจะถ้าโกกีเห็นหน้าอีเจ้าของเพจอัญชันนะแน่นอนจะไม่เอารูปมาโพสต์แขวนหรอก
ไม่ใช่ต่อต่อ
ไม่เอารูปมาโพสต์แขวนไม่เอามาโพสต์แขวนเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละเรามีมารยาทแล้วเราก็แล้วเราก็มีศีลธรรมพอเนาะคือบางทีเราโดนเราโดนเขาทำร้ายเอารูปเราไปโพสต์แขวนเราไม่ว่าแต่ว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวที่แน่คือถ้าเกิดว่าเราชัวร์เมื่อไหร่เราไปเจอกันที่ชั้นศาลแต่ว่าเราจะไม่มาโพสต์แขวนแน่นอนแต่เธอจะกับฉันจะต้องได้เจอกันแน่นอนค่ะอีอัญชัน พี่หนุ่มแค่หมูจับไปแล้วตอนนี้แม่นกโกกิจะไปอีกรอบไม่ยอมค่ะไม่ยอมเดี๋ยวโกกิจะลง
ปาดดาข่อยแม่แบบ
เดี๋ยวโกกิจะลงคลิปด่ามันเลยตรงๆเลยเพราะว่าอะไรเกิดมาไม่เคยแบบว่าคิดที่จะมาด่าใครผ่านสื่อนะพูดตรงๆเพราะว่าเรารู้ว่าเอออะไรที่เราพูดออกไปแล้วหรอมันเอาคืนไม่ได้แต่วันนี้ฉันยอมไม่ได้ค่ะมาบอกว่าฉันไม่ไปเกณฑ์ทหารอีดอกอีเถา
มันบ่แมนคน
ปกติโกกิจะไม่ด่าใคร
มันไม่ใช่คนเธอ
ปกติก็ไม่เคยด่าใครเลยนะปกติแบบแทบจะไม่ด่าใครเลย
เอาคือเศร้า
บอตอนนี้ก็เริ่มคุยกับนักข่าวคุยกับทนายหลายๆคนอยู่ว่าฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมจริงๆมาบอกว่าฉันไม่เกณฑ์ทหารเธอนั่นแหละตุนเธอหมิ่นประมาทฉันนะเธอรู้ไหม
เออมัน เรา
ปกติแล้วฉันไม่เคยที่จะมีปัญหากับใครเลย ทุก ๆ ครั้งฉันพยายามใจเย็นมาโดยตลอด แต่วันนี้ฉันไม่ยอม ฉันบอกเลยมาบอกว่าฉันไม่ไปเกณฑ์ทหาร เธอจะบูลลี่ฉัน เธอบูลลี่ไปเลย ฉันเห็นมาตลอดแหละ การที่พวกเธอจะมาบูลลี่ฉัน เธอบูลลี่ว่าฉันไม่สวย ฉันยอมรับโอเค ฉันไม่สวย เออ ฉันว่าว่าอย่างฉันกับว่างามอีดีนั่นแหละเออ แต่จะมาบูลลี่ว่าฉันบ่ไปเกณฑ์ทหารเนี่ยมันบ่ได้ มันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง เออ คนไทยผู้คนเกิดมาเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเข้าไปเกณฑ์ทหารกันหมดบ้านหมดเมือง แล้วฉันเป็นใคร ฉันไม่ได้มีสิทธิ์อวิสิทธิ์อวิโสอะไร ฉันก็ไปเกณฑ์เหมือนกัน แต่ฉันแค่ไม่ได้โพสต์ลงเฟซ แล้วฉันก็มีเอกสารด้วยว่าฉันผ่านการเกณฑ์มาแล้ว และมีเหตุผลด้วยว่าทำไมฉันถึงไม่ผ่านการเกณฑ์ เพราะว่าฉันมีซิลิโคนอยู่บนเต้าสองเต้าค่ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่ามาพูดอะไรให้ฉันมั่วซั่วนะ ฉันไม่ยอมนะ ฉันบอกเลย